ว่ากันว่าในนี้มันต้องมีน้ำเยอะแน่เลย
ทำไรอะ
เอาเอา กูพยายามมาทั้งชีวิต
น้ำน้ำน้ำ แม่งไม่มีสักหยดเลยน้ำหิวน้ำ
มันคือแหงมันคือแรงแทวะ
เอาไงดีวะ เอาวะ
ฝนฟ้าย่ำใดมาสิตกแม่วะ
ขอสักหน่อยแล้วกัน
เออ บากใดยิ่งกู แม่เอ้ย กูหาบัวบัว คนเลยพี่น้ำมันอยู่ข้างล่างนี่เอง
ไอ้เฟสแฟ่
เอามาถึงได้ไงล่ะทีเนี้ยอืม
เฮ้ย
อะอะไรวะ
น้ำ
โอ้
ฟันว่าหัวท้องเหลือง
สวรรค์ประทานอ่ะปะ
เออ สบายแล้วกูหายเมื่อยไปเยอะ
ฮะเสียงอะไรพี่
ช่างหัวมันเถอะ อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วนะคุณเร็ว
อ่านั่นสินะ
ไออยากกินมั่งอ่ะ
แล้วชวนผมมาแต่งตัวงี้นะระวังเสือมันตอดเอานะพี่
มานี่เดี๋ยวกูโชว์เมฆไปดู
เตือนแล้วนะ เออนะอ่ะกูว่าแหละ <laughs> โอ้โหหัวทิ่ม กูมากับอะไร เหนื่อยเราก็เหนื่อย
เออน้ำสายยางน้ำน้ำอยู่ในน้ำน้ำน้ำ
เมื่อยเราก็เมื่อยเฮ้ยเฮ้ยพี่ดูนี่ดูนี่ดูนี่ สายยาง เอ่อรู้สึกทางมันคุ้นแฮะ นั่นไงว่าแหละ
Lemon, lemon,
Lemon, lemon, lemon.